ก็สวัสดีเพื่อนๆทางช่อง YouTube ครับผมวันนี้ก็ มีแนวทางในการตรวจเช็คซ่อม อ่า power amp ของอ่า ของ npe นะครับผม C C สองพันสอง นะครับผม C สองพันสอง อาการติดโปรเทค ติดโปรเทคฝั่ง อ่าฝั่ง B ครับผมฝั่งนี้ฝั่ง B ฝั่งขวามือถ้านอนลง ติดโปรเทคขึ้นโปรเทคนะครับวิธีการเช็คง่ายๆแบบคร่าวๆนะครับไม่ละเอียด แล้วก็ลอย ลอยพวกนี้ออกครับผมทีละจุดคือลอยทรานซิสเตอร์ power ออกหมดเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัวนะครับ ลอย นี้ลอยคาออกมาเลยเพราะว่ามันเป็น มันเป็นแบบ อ่าเขาเรียกเป็น อย่างเนี้ยประมาณนี้ครับ นี่เราก็ลอยออกมา แล้วก็ออกมามา ออกมาขาไหนก็ได้ขา C ออกขา C ลอยออกมาก็ได้ขา C กับ E หรือขา C กับ B ลอยออกมา ลอยออกสองขาเลยนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ ช่างที่ไม่เคยตรวจเช็คฝั่งนี้ก็ลอยเหมือนกัน อันนี้ฝั่ง C สองพัน C ห้าพันสอง ฝั่งนี้ C ห้าพันสอง ฝั่งนี้ฝั่งไฟบวก ฝั่ง ชนิด P ไอชนิด N C ห้าพันสอง เราก็ลอยเหมือนกันลอยขา C กับ B ก็ได้หรือ C กับ E ก็ได้ลอยเลยครับลอยทั้งสองฝั่ง นี่ฝั่งไฟลบฝั่ง A หนึ่งเก้าสี่สาม ฝั่งนี้วิธีเช็คพวกนี้เป็นได พวกนี้เป็นตัวเช็ค การช็อตหรืออุณหภูมินะครับผม ตัวนี้ มันจะมีสองขามันจะถึงกันนะครับสองขานี้ วัดเราจะถึงกันเมื่ออุณหภูมิอุณหภูมิเกินก็จะ ตัด มันจะ คือมันเหมือนสวิตช์อะปิดเปิดปิดเปิดตลอดในตัวมัน ประมาณนี้นะครับลอยปุ๊บเราก็เสียบปลั๊กเอาไว้แต่ตัวนี้นะครับ ตัวที่มี C เห็นไหม C เหลืองๆ พวกนี้มันเป็นได เป็นได พวกซูเปอร์ไดพวกไดของมันนะครับ เอาไว้ตัวนี้ ฝั่งนี้เหมือนกันเอาไว้ก็ฝั่ง ฝั่งนี้ก็เอาไว้ตัวหนึ่งที่มันที่มันอยู่ตรงกับ C C ตัวเหลืองเอาไว้เหมือนกันเอาไว้ตัวหนึ่ง แล้วก็เสียบปลั๊ก ถ้ายังติดโปรเทคก็ แสดงว่าเราก็วัดพวกนี้ก่อนถ้ายังติดโปรเทคก็คือ วัดพวกนี้แสดงว่าไม่มีตัวเสียแต่ถ้าไม่ติดโปรเทค ถ้าไม่ติดโปรเทคแสดงว่าพวกนี้ไม่เสียบางทีเราลอยแล้วเราเสียบไม่ติดโปรเทคก็มีนะครับเราก็มาลอยพวกนี้ ลอยวัดเหมือนกันลอยวัดทุกตัวเลยครับลอยแบบนี้แหละครับง่ายไม่ต้องไปถอดอะไรเยอะแยะ ลอยแบบนี้ ลอยออก ลอยออกเป็นจุดอันนี้ผมทำแบบง่ายๆนะครับ ไม่ต้องไปทำไม่ต้องไปซีเรียสแบบยุ่งยาก ส่วนมาก เสียพวกนี้ได พวกไดได นี่ก็ได อาการนี้ผมเจอก็คือ A หนึ่งแปดสามเจ็ด เสียตัวหนึ่ง มันช็อตขาขา E ขา E กับ C นี่ ช็อตฝั่งนี้ นี่ตัวนี้ตัวนี้ A หนึ่งแปดสามเจ็ด ช็อตตัวนี้ครับ A หนึ่งแปดสามเจ็ด ฝั่ง ฝั่งที่มีอ่า ที ไอ พี หนึ่งสองสอง ฝั่งนี้ครับช็อต A หนึ่งแปดสามเจ็ดตัวที่จะใส่ ครับผม ตัวที่จะใส่ใหม่ A หนึ่งแปดสามเจ็ด มันจะรั่วจะช็อตยังไงเดี๋ยววัดให้ดูครับผม เราก็ลอยลอยเหมือนกันครับ ลอย ลอยวัด ประมาณนี้เดี๋ยว วัดให้ดูครับผม วิธีการวัดแล้วก็ ยังไงล่ะ ก็ตั้งมิเตอร์ไว้ที่คูณสิบ มันจะวัดตัวนี้ คูณคูณสิบนะครับ คูณสิบ สิบ เค มันจะขึ้นนิดนึง ดูเข็มมันจะกระดิกนิดนึงครับผมคือคือถ้าถ้าเราวัด B กับ E ขา B อยู่ฝั่งนี้นะครับ B C E B ขาแรกถ้าถ้าเราเอาตั้งขึ้น ดู รั่วนิดเดียว รั่วมันรั่วครับ วัดให้ดูครับผม รั่วนิดเดียว แป๊บหนึ่งนะครับ ดูนะครับดูมิเตอร์ ดูนะครับ เอาขา B คีบกับ อ่าเป็นสาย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 คีบนะครับขา B คีบกับอ่าตัว สีดำ สีแดงมาทิกนี่มันจะขึ้นเห็นไหมครับ สังเกตดูเห็นไหมมันขึ้นปุ๊บนี่ สังเกตมิเตอร์นะครับมันขึ้นนิดเดียว ทิกขา E มันขึ้นปกติจะไม่ขึ้นนะครับ สลับสลับข้าง อ่ามันจะขึ้นเห็นไหมมันรั่วนี่ นี่เทียบขา C มันจะขึ้นเห็นไหมมันขึ้นเล็กกระดิกนิดเดียวนิดเดียวเองนะครับ นี่คือวิธีการ พอมาวัดขาขา E กับ C E กับ C มันจะขึ้นเต็ม speed เลย เห็นนะครับ อันนี้ผมจับไว้ที่ขา ขา E นะครับ อืม สายสีดำ ดูสายสีแดงมาแตะขา C เห็นไหม ขึ้นเต็ม speed ก็คือช็อต เห็นไหม เต็ม speed เลยนะครับ ลงมาแล้ว นี่คือช็อตครับ ลองสลับสีดำ เอาสีดำมาแตะขา C ก็คือเต็ม speed นะครับ ก็คือมันช็อตนี่ นี่แหละ รั่ว ทั้งรั่วทั้งช็อต ก็เปลี่ยน เปลี่ยนแป๊บหนึ่งนะครับผม เปลี่ยนทรานซิสเตอร์แป๊บหนึ่ง วิธีเอาออกก็ เอาเกียร์อย่างนี้นะครับ แล้วก็บัดกรี ขึ้นมา เขี่ยขึ้นมาให้มันขามันขึ้นมาข้างบน ประมาณนี้ครับ เอาออกก่อนครับ ไม่ได้ ทำไมมันไม่ได้ ตรงนี้ยังได้อยู่เลย เออ พังหมดแล้ว เอาไอ้นี่ออกก่อนครับผม แล้วก็ใส่ตัวใหม่ครับผม ตัวใหม่ตัวนี้ก็วัดแล้วนะครับ ใช้ได้ ใส่กราว ใส่ซิลิโคน เพื่อให้มันแนบสนิทครับผม เพื่อให้มันแนบสนิท แล้วก็ วาง เดี๋ยว เช็ค ทรานซิสเตอร์อีกตัวครับผม เป็นทรานซิสเตอร์ตัวนี้มันจะเป็นทรานซิสเตอร์ดาริงตันครับ วัดก่อนครับผม วัดแป๊บหนึ่งครับ ประกอบกันต่อครับผม ก็วางดีๆนะครับ บางที ร่วงมันพัด ทีก็อาจจะ ซีพวกนี้อาจจะหักนะครับ วางดีๆ จีเข้าเหมือนเดิมครับผม ตั้งๆแบบนี้นะครับ ตั้งๆประมาณนี้ แล้วก็ค่อยๆขยับ จุ่มปลั๊กนิดนึง ค่อยๆขยับเข้าไป ค่อยๆไล่ขา ขยับเข้าไป จุ่มปลั๊ก จะมีควันนิดนึง ให้มัน จับ จับขาทรานซิสเตอร์ นี่ประมาณนี้ ถ้าเกิดตะกั่วมันน้อยเราก็เพิ่มตะกั่วเข้าไปครับ ตะกั่วน้อยเราก็เพิ่มตะกั่วเข้าไป ให้มัน แน่นหนา ผม ประมาณนี้ค่อยล้างอีกทีหนึ่ง ทำไปเรื่อยๆครับผม ขอทำก่อนแป๊บ ทำเสร็จแล้วนะครับผม ทำเสร็จแล้ว จะล้างนะครับ ล้าง จะได้สะอาดครับ โอเคครับ ล้างพวกไอ้ คราบฟักออก ไม่ให้ขามันติดกันครับ เราก็ต้องดูด้วยนะครับว่ามันติดกันไหม สังเกตดูด้วย ไม่ใช่ล้างแล้วก็ใส่เลยนะ บางทีมันก็มีปลั๊กนี่ พวกเม็ดตะกั่วมันไปติดกัน โอเคครับ ขอใส่กันแป๊บหนึ่งครับผม อันนี้ก็ใส่แล้วนะครับ ใส่แบบนี้นะครับผม ใส่แบบนี้ ใส่เมื่อกี้เนี่ย ทำเสร็จแล้วก็ล้าง ล้างให้สะอาด ตัวที่ผมเปลี่ยนฝั่งนี้ครับ ก็ใส่ตามเดิมครับผมไฟ ใส่เข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็มาทดสอบกันได้เลยครับผม ฝั่งนี้นะครับที่มันเสีย ฝั่งนี้ผมปลดออกอยู่ ยังไม่ได้ใส่ ผมปลดรอยออก เพราะไม่ได้ยินเสียงรีเลย์ ผมปลดรอยออก ฝั่งนี้มันไม่เสีย จะดูฝั่งเดียว ฝั่งตรงนี้ ฝั่ง บี นะครับ วิธีทดสอบก็ทดสอบใส่หลอด ร้อยวัตต์ สองหลอด หรือว่าสองร้อยวัตต์ หลอดหนึ่งก็ได้ พอดีผมมีแค่ร้อยวัตต์ กันมันช็อตมันอะไร ถ้ามันช็อตมันก็จะ คือมันจะสว่างมาก ถ้ามันไม่ช็อตก็สว่างนิดเดียว สว่าง สว่างแต่ไม่เยอะ นี่จะเปิดให้ดูครับ เปิดแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ นี่มันจะสว่างประมาณนี้ การกินไฟของมัน แต่ถ้าสว่าง มากๆเนี่ย โอเคครับ อืม ออนละ เมื่อกี้ก่อนที่จะ ซ่อมมันจะติดโปรเทคตรงนี้ อ่า ติดตรงนี้ ไฟสีแดงติด สีแดงติดกับ ไฟสีแดงติด มันไม่ดับ นี่คือขึ้น คือออนแล้วนะ ไฟสีน้ำเงิน ปกติแล้วเนี่ย จะกินไฟประมาณนี้ ไม่ช็อต ไม่มีปัญหา โอเคครับผม ก็ จะขอจบคลิปแนวทางการตรวจเช็คซ่อมเพียงเท่านี้ครับ อาจจะไม่ละเอียดอาจจะ ตัดตอนนิดนึงครับผม อาจจะไม่ความละเอียดจะไม่เยอะ แต่ก็พอเป็นแนวทางได้นะครับผม ขอจบคลิปแนวทางการตรวจเช็คซ่อมเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่างกบอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการตรวจเช็คซ่อม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจเป็นกำลัง <coughs> ปากอะไรเนาะเป็นกำลังใจในการตรวจเช็คซ่อม เพื่อทำคลิปต่อๆไปให้เป็นแนวทางกับช่างมือ ใหม่ทุกๆคนนะครับผม สวัสดีครับ